นึบปึ๊บไม่มีคนดูเหรอ4 วินาทีนะครับ14 วินาทีครับ14 วินาทีถัดไปนะครับไม่มีคนดูนะครับ ไหนอะไม่มีเลย
โดน
YouTube มันไม่ค่อยส่งคนมาให้ดูหรอก เน็ตหนูมันช้าไปหรอ ไม่มีคนดูเลยนะครับสวัสดีคนดู0 คน สวัสดีคนดู0 คน มาไลฟ์ทั้งคืนจะมีคนเข้าดูสักคนหนึ่ง
ศูนย์คน
ศูนย์ <laughs> มาไลฟ์ทั้งคืนเลยจะมีคนเข้าดูสักคนหนึ่งไหม หนูคิดว่า มีคนดูไหมโอ้โหมีมาแล้วคนอ่ะโอ้ยังดีใจเลยอ่ะ
โทรศัพท์หนูก็สั่นเป็นยาวเข้าเลย
ฮะ มีตั้งหนึ่งคนเนี่ยยังดีใจเลยนะ แชร์ไปแชร์ แชร์ไปเฟซหนูดิ
ทำไมไม่ไลฟ์เฟซทีเดียวเลย
ฮะไม่ลองดู YouTube ดูก่อนไง เผื่อจะได้เงินเป็นแสนเป็นล้านเหมือนชาวบ้านเขาบ้าง อยากได้เงินน่ะ มาไลฟ์ YouTube อ่ะแต่ไม่มา <laughs> เดี๋ยวแชร์ ไปให้แม่ดู เขารับหมดแล้วมั้ง4 ทุ่ม หนูก็แท็กมาที่เฟซพ่อดิ โอ้คนดูสองคน ใครวะ
ไม่รู้
ช่วยทักทายด้วย
ใช่คนไทยหรือเปล่าไม่รู้
ลีโอ ช่วยทักทายด้วยครับ
แต่คนดูหมื่นคนพอ
เป้าหมายอยู่ที่10,000 คนครับตอนนี้ได้2 ล้านแล้ว
10,000 คนโควิดเข้ามาหายหมดเลย
10,000 คนหายไปไหนหมดเลย
มีคนกดไลค์สอง
ไหนสองกดไลค์หนึ่งเอง
มันขึ้นโทรศัพท์หนูแล้ว
สองล่ะ ใครวะ
ไม่รู้
หนูก็โชว์หนังหน้าให้เขาดูเนาะ ก็จะมีคนมาดูเยอะๆเลย สวัสดีครับหนูหล่อไหมว่าเงี้ย <laughs> สวัสดีครับผม เดี๋ยวกดไลค์แล้ว กดไลค์เยอะๆ
กดได้แล้ว
กดถูกใจ
มันก็สั่งไม่ได้
อ๋อกดซ้ำไม่ได้เหรอกดซ้ำมันหายไปเลย อ้าวกดซ้ำก็มันก็หายไปเลย ไหนมาสอง ก็มีคนเดียว
หายไปแล้ว หายไปแล้ว
แสดงว่าเขากดออก ใช่ไหมแสดงว่าไลค์ มือลั่นโหมือลั่น มือลั่นเฉย
มา
ๆ ร้อนว่ะพี่โอเราไปหาอะไรกินดีกว่าไหม
มา
โอ้ไม่อยากกินอีกแล้ว หิวอีกแล้ว ฮะ
อาหารย่อยละ
อาหารย่อยนะ ลงในตู้นะ ว่าเดือนหนึ่งคนว่ะ
ไปไล่ไอเพลง
4 ทุ่มแล้วใครจะมาดูวะ
คนแปลกหน้า
คนแปลกหน้า ถ้าเราไปอยู่บ้านเราทำอะไรกินดีฮะ ถ้าพอเราออกไปอยู่บ้านเราทำอะไรกิน
กาดขาว
มีอะไรสดขายของสวัสดีครับ
ขายเส้นผม1 เส้น 100 บาท แบบนี้เหรอ
ใช่ เราจะต้องตั้งเป้าหมายมีเงิน10 ล้านภายในกี่ปี โอ้โหไม่มีคนดูเลย10
สองวัน
ล้านภายในกี่ปี
2 วัน
10 ล้านภายใน2 วันครับ ตั้งเป้าหมายหาเงินให้ได้ครับสองคนพ่อลูกครับ มีใครอยากช่วยบ้างไหม มีใครอยากสมทบทุน ยูทูบไม่มีคนดูอ่ะเบื่อ เบื่อเบื่อ เอา5 นาทีพอละ กดว่าไงแบบนี้